สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำปลาซิวทอดนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าปู้ได้ปลาซิวแม่น้ำมูลมานะคะ ปลาซิวแม่น้ำมูลนะคะ จะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ขมเหมือนกับตัวปลาซิวที่หาตามท้องไร่ท้องนานะ อันนี้เอามาทอดกรอบๆนะคะ โรยด้วยขิงฝอยทอดกรอบนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ปลาซิวแม่น้ำมูลซื้อมา 50 บาทนะคะ อันนี้ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เคล้าเกลือไว้นะคะ เคล้าเกลือให้ทั่วๆ จากนั้นก็ล้างเกลือออกค่ะ เติมน้ำเข้าไปใหม่พอท่วมปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราจะล้างกลิ่นคาวของปลานะคะ แช่ทิ้งไว้5นาทีค่ะ แล้วก็เอามาทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ เตรียมไปปรุงแล้วก็นำไปทอดค่ะ สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่แผ่นใหญ่ค่ะ ซับน้ำให้แห้ง ปรุงรสนะคะ ด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อันนี้ผู้ใช้แป้งทอดกรอบของเกาหลี นี่ค่ะ คลุกเคล้านะคะ ตัวแป้งนะคะ กับผงปรุงรสให้เข้ากันกับปลา ผงปรุงรสขอเพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ เพื่อความนัวนะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเตรียมไปทอดได้เลยจ้า ขิงฝอยนี่ค่ะ นอกจากที่เราจะทอดนะคะ เพื่อความอร่อยแล้วนะคะ กรุบกรอบนะคะ ทานคู่กับปลาทอดกรอบๆ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือจะช่วยดับกลิ่นคาวปลา แล้วก็ไม่ทำให้ปลาติดกระทะด้วยค่ะ เดี๋ยวปูใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะคะ ค่อยๆโปรยลงไปนะคะ ไม่ให้แน่นกระทะจนเกินไปนะ ไม่งั้นจะกรอบไม่ทั่วถึงนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ในส่วนที่เหลือ จากนั้นก็นำปลาลงไปทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวปู้จะแบ่งทอด2ครั้งนะคะ ทอดจนเหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ อันนี้กรอบ กรอบกรุ่มกรุ่ม แล้วก็ลงทอดชุดที่2ได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับปลาซิวแม่น้ำมูลทอดกรอบกับขิงฝอยกรอบค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมปู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ